สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่imkaopodkua Channel นะวันนี้ก็พอดีทางแบรนด์ UGREEN นะเขาส่งของมาให้เราเล่นเนาะอุ่งล็อตใหญ่เลยรอบนี้ ก็คือเริ่มจากเจ้าตัวนี้ก่อนเลย นี่สองสีเนาะน่ารักมาก เจ้าตัวนี้คือตัว UGREEN UNO นะครับ หกสิบห้า วัตต์ แล้วก็ สามสิบ วัตต์ RoboGaN Fast Charger นะครับที่มีขนาดจิ๋วน่ารักมาก แล้วก็ที่สำคัญเป็นรุ่นใหม่จากทาง UGREEN ที่อ่ะเนี่ยเจ้าตัวนี้มันน่ารักยังไง เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะเขาจะมีหน้าจอขนาดเล็กๆ ตรงนี้มาด้วยเนาะมันจะบอกอารมณ์น้องได้ว่าน้องรู้สึกยังไงนะ อันนี้เดี๋ยวเราไปเล่าให้ฟังอีกทีนึงอืมแล้วก็เจ้าตัวนี้อีกตัวนึงที่เขาส่งมาให้ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ UGREEN two in one Magnetic Wireless Charger นะครับ ซึ่งไอตัวเนี้ย two in one ยังไง ก็คือมันสามารถชาร์จสมาร์ทโฟนที่เป็น wireless charge ได้เนาะอย่างเช่น iPhone ก็จะเป็น MagSafe หรือตัวสมาร์ทโฟน Android เนี่ยก็จะเป็นพวก Qi Wireless นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเป็น Qi Wireless เวอร์ชันสอง แล้วอืมแล้วก็ที่สำคัญคือตรงแท่นมันเนี่ยสามารถชาร์จพวกหูฟัง True Wireless ที่รองรับ Wireless Charge ได้นะ อย่างเช่นตัว AirPods เนาะเหมาะกับการที่จะมาใช้งานคู่กันได้ด้วยนะ ส่วนการใช้งานจะเป็นยังไง ไปไปดูกัน โอเค ทีนี้เรามาลง detail กันในส่วนของเจ้าตัว UGREEN UNO RoboGaN Fast Charger ก่อนนะครับ เจ้าตัวนี้อย่างที่เราบอกนะว่ามันมี สอง ขนาดก็คือตัว สามสิบ วัตต์ตัวนี้นะกับตัว หกสิบห้า วัตต์นะครับตัวนี้ขนาดมันก็จะต่างกันอยู่ประมาณนึงเนาะเพราะว่าอันนี้มันก็มีทั้งกำลังไฟที่มันต่างกัน แล้วก็จำนวนพอร์ตนะครับที่มันต่างกันเนาะมาลงกันที่วัสดุก่อน วัสดุของเขาเนี่ยต้องบอกว่าเขาทำมาเนียบมากนะครับเป็นพลาสติกนะคือเนี่ยเคาะอย่างเงี้ยมันเหมือนโลหะมากนะ แต่ว่าถ้าดูตัวไอตัวที่เป็นสีอย่างเงี้ยก็จะรู้แหละว่ามันคือพลาสติกเงาๆเลยนะครับแต่ว่าไอตัวที่เป็นสีดำเนี่ยตัวเนี้ยมันก็จะเป็นเคลือบเคลือบมาที่แบบทำวัสดุคล้ายๆโลหะมาก อันนี้ดูดีมากนะชอบมากนะส่วนของวัสดุเนี่ยค่อนข้างโอเคเลย แต่ว่าด้านล่างเนี่ยก็จะรู้แหละว่ามันเป็นพลาสติกนะครับอันเนี้ยโอเค แต่ว่าเป็นพลาสติกที่เก็บงานมาเนียบนะไม่มีความขอบความคมอะไรทั้งสิ้นเลย งานดีไซน์เนี่ยด้านหน้าเห็นชัดเจนมากนะครับก็คือโลโก้ UGREEN สกรีนอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีหน้าตาของน้องเนาะซึ่งไอหน้าตาของน้องตรงเนี้ยจอของเขาอ่ะจะแสดงทั้งหมด สาม สถานะหลักๆ ก็คือสถานะแรกเนี่ยตาน้องที่เป็นขีดอย่างเดียว คือน้องกำลัง standby อยู่เมื่อคุณเสียบปลั๊กเนาะแล้วก็แต่ถ้าคุณเริ่มชาร์จอุปกรณ์เมื่อไหร่เนี่ยการชาร์จทำงานปั๊บเนี่ยหน้าจอของน้องเนี่ยจะเปลี่ยนสถานะเป็นแบบตากระพริบอะก็คือเป็นขีดๆโค้งๆเหมือนตัวสติกเกอร์ตรงนี้สลับกับเป็นตาขีดนะครับซึ่งจะแสดงว่ากำลังชาร์จอยู่เนาะแต่ถ้าชาร์จเต็มแล้ว อันเนี้ยน้องก็จะเป็นตายิ้มอย่างเดียว ซึ่งจะบ่งบอกเราได้ว่าเอออันเนี้ยชาร์จเต็มแล้วนะครับพลิกมาด้านบนตรงนี้ก็จะมีเนี่ย ยู เอส บี C ทั้งหมด สอง รูแล้วก็มี ยู เอส บี A หนึ่ง รูนะครับพลิกมาด้านหลังนะครับก็จะมีสกรีนอยู่ชัดเจนนะ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นตัว หกสิบห้า วัตต์ แล้วก็อย่างตัว สามสิบ วัตต์ ก็จะมีสกรีนอยู่ สามสิบ วัตต์นะครับเนี่ยอ่ะหน้าตาก็จะคล้ายๆกันเลยเห็นไหมแต่ว่าตัว สามสิบ วัตต์จะมี ยู เอส บี C อยู่แค่พอร์ตเดียว ด้านล่างเนี่ยก็จะบอกกำลังไฟต่างๆ มากมายนะว่ามันสามารถจ่ายไฟยังไงเมื่อคุณใช้งานยังไงเนี่ยอันนี้เดี๋ยวเราไปลง detail กันให้อีกทีนึงเนาะอืมแล้วก็แต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นขาพับนะเป็นปลั๊กแบบขาพับ ซึ่งเราชอบปลั๊กแบบขาพับมาก เพราะว่ามันทำให้เราพกพาสะดวกมากขึ้นเวลาพับเก็บอ่ะมันจะไม่มีขาอะไรยื่นออกมาเนาะทำให้แบบใส่กระเป๋าหรืออะไรเงี้ยก็จะสะดวกเนาะหลักๆงานดีไซน์ของเจ้าตัว UGREEN UNO RoboGaN Fast Charger เนี่ยก็จะประมาณนี้นะเห็นไหมอืม ทีนี้มาดูกันที่สเปคแล้วกัน อ่ะ เริ่มที่ หกสิบห้า วัตต์ก่อนเนาะสำหรับเจ้าตัว หกสิบห้า วัตต์เนี่ยเขาจะให้ ยู เอส บี-C มาทั้งหมด สาม รู ตัวแรกเนี่ยจะจ่ายไฟสูงสุดที่ หกสิบห้า วัตต์นะครับ เมื่อใช้พอร์ตเดียวนะ แล้วก็ตัวรูที่สองเนี่ย ยู เอส บี-C สองเนี่ยจะจ่ายไฟสูงสุดได้ที่ สามสิบ วัตต์ แล้วก็ ยู เอส บี A Type A ตัวนี้จะจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นเหมือนกับตัวชาร์จต่างๆ ที่เราเคยเล่าไปก่อนหน้านี้แหละก็คือถ้าคุณใช้มากกว่า หนึ่ง พอร์ตปั๊บกำลังไฟเนี่ยมันจะไม่ได้จ่ายสูงสุด หกสิบห้า วัตต์แล้วเนาะมันจะแชร์กันไปอย่างเช่นตัว ยู เอส บี C หนึ่ง กับ ยู เอส บี C สอง ถ้าคุณใช้พร้อมกันมันก็จะกลายเป็นแบบ ยู เอส บี C หนึ่ง จ่ายที่ สี่สิบห้า วัตต์ แล้วตัว ยู เอส บี C สอง อาจจะลดลงมาเหลือ สิบแปด วัตต์หรือ ยี่สิบ วัตต์อะไรอย่างงี้เนาะอันนี้มันก็จะมีการ dynamic ตัวไฟให้อัตโนมัตินะครับอันนี้เราไม่ต้องแบบมานั่งคำนวณเองนู่นนี่นั่นเนาะไอ้เจ้าตัว ยู เอส บี C หนึ่ง เนี่ย หกสิบห้า วัตต์เนี่ยมันเพียงพอนะครับในการที่จะชาร์จตัวพวกแบบโน้ตบุ๊กสายทำงานอย่างที่เราเคยเล่าไปเนาะถ้าเป็นเจ้าตัว สามสิบ วัตต์เนี่ย สามสิบ วัตต์นี่อันนี้ไม่ซับซ้อนเนาะเพราะว่าเขาจะให้ ยู เอส บี C มาพอร์ตเดียวเลยจ่าย สามสิบ วัตต์เต็มที่พอร์ตเดียวนะครับทั้ง สอง รุ่นเนี่ยทั้ง สามสิบ วัตต์แล้วก็ตัว หกสิบห้า วัตต์เนี่ยมันรองรับเทคโนโลยีการชาร์จที่เป็นมาตรฐานปัจจุบันเนี่ยน่าจะทุกมาตรฐานอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นตัว power delivery เนาะอย่างเช่นพวก iPhone iPad iPod MacBook ต่างๆโน้ตบุ๊กต่างๆเนี่ยก็จะใช้ power delivery เป็นหลักเนาะหรืออย่างตัว Samsung อย่าง เอส ยี่สิบสี่ Ultra ก็จะมีตัว Adaptive Fast Charge ของเขาใช่ไหม สองจุดศูนย์ ไอตัวนี้ก็รองรับนะ พี พี เอส แล้วก็พวก Quick Charge ต่างๆเนี่ยรองรับเทคโนโลยีต่างๆ ครบอยู่แล้วนะครับทั้ง สอง รุ่นเนาะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลย ซื้อไปใช้เนี่ยใช้ได้แน่นอนนะขึ้น Fast Charge แน่นอน อย่างถ้าเป็นแบบพวกหัวเว่ยหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เขามีเทคโนโลยีของเขาเนี่ยเราไม่แน่ใจนะว่ามันจะรองรับเต็มรูปแบบไหมนะครับว่าจะขึ้นเป็น Fast Charge ของที่เป็นหัวเว่ยไหมมาดูการใช้งานแล้วกันเนาะการใช้งานเป็นยังไงบ้างไปไปดูกัน
พอเสียบปั๊บเห็นว่าน้องก็จะ standby ทีนี้ ใส่กันเลยกับตัว iPhone สิบหก Pro Max เหมือนเดิมปุ๊บ โอ้ iPhone ชาร์จละ ก็จะเห็นว่าไฟมันก็วิ่งขึ้นไประดับ ยี่สิบ วัตต์ทันทีนะครับ กับ iPhone สิบหก เอ้ย กับ iPhone สิบห้า Pro Max นะ ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วถ้าใช้สำหรับชาร์จสมาร์ทโฟนทั่วไปอะ แบบ iPhone Samsung เอส ยี่สิบสี่ Ultra อะไรเงี้ย จริงๆตัว สามสิบ วัตต์ก็เพียงพอนะครับ ไม่จำเป็นต้องขึ้นไปใช้ตัว หกสิบห้า วัตต์ก็ได้นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาชาร์จ iPad กันบ้าง ตอนนี้ iPad แบตเหลืออยู่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เสียบเลย กับตัวอะแดปเตอร์ สามสิบ วัตต์นะครับ ถ้า สามสิบ วัตต์มันมายังไงเนี่ย ยังไงตัว หกสิบห้า วัตต์เนี่ย กับอุปกรณ์พวกนี้มันได้อยู่ละ อ่ะ ทีนี้ไปดูกันที่ หก ตัวอะแดปเตอร์ สามสิบ วัตต์ กำลังไฟเป็นยังไงบ้าง ขึ้นไปประมาณ ยี่สิบ กว่าวัตต์นะ ยี่สิบสอง วัตต์ ประมาณนี้นะ สำหรับตัว iPad ก็เนี่ย ถ้า สามสิบ วัตต์วิ่งประมาณนี้ ตัว หกสิบห้า วัตต์ เอาจริงๆมันก็จะวิ่งไล่เลี่ยกันแหละ แบบประมาณเดียวกันเนาะ เพราะอุปกรณ์ไฟมันก็มันยังไปไม่ถึงสุดตัวของ สามสิบ วัตต์เลย ทีนี้เรามาดูกันที่ เอส ยี่สิบสี่ Ultra กันบ้างนะ เอส ยี่สิบสี่ Ultra อ่ะ เสียบไปนะกับ สามสิบ วัตต์ก่อน ก็จะเห็นว่าขึ้น Super Fast Charge นะครับ เป็นวงเขียวๆฟ้าๆขึ้นมา ทีนี้ไปดูกำลังไฟกันบ้างว่า เอส ยี่สิบสี่ Ultra เข้าเท่าไหร่ กับ เอส ยี่สิบสี่ Ultra มันก็ จะขึ้นไปอยู่ประมาณ ยี่สิบ วัตต์บวกๆเนี่ยตอนนี้ ยี่สิบสอง วัตต์ น้องก็กระพริบตาไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เราจะมาใช้ตัวนี้กันบ้างก็คือตัว UGREEN UNO หกสิบห้า วัตต์นะครับ ตัว RoboGaN Fast Charger นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีพาสเทลเนาะ มีฟ้ากับตามหน้าตาเป็นชมพูนะครับ ซึ่งจริงๆมันก็คือตัวเดียวกันนี้แหละ อืม แต่ว่านี่เป็นเวอร์ชันพาสเทลนะ ตอนนี้สามพอร์ตจะอัดเต็มเลย โดยที่พอร์ตแรก ซี หนึ่ง เนี่ย มาที่ เอส ยี่สิบสี่ Ultra เนาะ ตามสเปคเนี่ยเขาบอกว่ามันจะจ่ายสูงสุดที่ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ เมื่อเราชาร์จ สาม อุปกรณ์พร้อมกัน แล้ว ซี สอง เนี่ยจะลงมาเหลือที่ เจ็ดจุดห้า วัตต์ แล้วก็ตัว ยู เอส บี เอ เนี่ยก็จะลงมาเหลือที่ เจ็ดจุดห้า วัตต์นะ หนึ่ง สอง ไป อ่ะก็จะเห็นว่า เอส ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยขึ้น Super Fast Charge เหมือนเดิมแล้ว สองจุดศูนย์ ตัว iPhone ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตัว iPad เนี่ยขึ้นเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาดูกำลังไฟกันดีกว่า ตรงนี้ก็จะเห็นว่า เอส ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยเข้าอยู่ที่ประมาณ สิบแปด วัตต์นะครับ ซึ่งตามสเปคเนี่ยมันจะรันอยู่ที่สูงสุด สี่สิบห้า เนาะ มันก็อย่างนี้แหละ ขึ้นอยู่กับตัวอุปกรณ์ที่เราไปเสียบด้วยเนาะ iPhone เนี่ยอยู่ที่ ซี สอง มันก็เข้าอยู่ประมาณ เจ็ด วัตต์กว่าๆ ซึ่งก็ ถือว่าเป็นไปตามสเปคนะ ทีนี้เราลองมาชาร์จโน้ตบุ๊กให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นโน้ตบุ๊กตัวทำงานเนาะ ตัวปกติ ซึ่งใช้อะแดปเตอร์ หกสิบห้า วัตต์ของมันเนาะ ทีนี้เราจะมาลองใช้ตัว UGREEN ตัวนี้แหละ หกสิบห้า วัตต์ สำหรับ ซี หนึ่ง รูเดียว แล้วดูกันว่ามันจ่ายไฟเท่าไหร่นะครับ เสียบเลย อ่ะ พอเราเปิดโน้ตบุ๊กขึ้นมานิดหนึ่ง แง้มขึ้นมาเนี่ย พอโน้ตบุ๊กเริ่มทำงานปั๊บ ตัวกำลังไฟเริ่มวิ่งขึ้นแล้ว มาแตะที่ สามสิบ วัตต์ อ่ะ ขึ้นไป ห้าสิบ วัตต์ละ ก็คือทันทีที่โน้ตบุ๊กเริ่มมี process เนี่ย มัน เริ่มกินไฟ โน้ตบุ๊กเริ่มกินไฟปั๊บ ตัวนี้ก็จ่ายไฟเต็มนะครับ เข้ามาตามปกติเลย
ทีนี้มาดูกันที่เจ้าตัว UGREEN ทู in วัน Magnetic Wireless Charger กันต่อนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้แม้ชื่อมันจะเป็น ทู in วัน นะ แต่จากการใช้งานที่เราใช้มาเนี่ย เรามองว่าเจ้าหนวดเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็น three in วัน นะ เพราะว่ามันชาร์จมือถือผ่าน Wireless Charge ได้ มันชาร์จหูฟัง True Wireless ผ่าน Wireless Charge ได้ แล้วจริงๆมันก็ยังมี ยู เอส บี ซี ด้านข้างอีกหนึ่งช่องที่จ่ายไฟพอที่จะชาร์จ Smart Watch ต่างๆ ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่วัสดุแล้วก็อุปกรณ์ก่อนละกันสำหรับเจ้าตัวนี้เห็นไหม เป็นพลาสติกแหละ แต่ว่าค่อนข้างทำสีมาสวยงามนะครับ งานค่อนข้างเนียบทีเดียวตามสไตล์ UGREEN เลย ตัวดีไซน์ของมันเนี่ยจะถูกทำออกมาเป็น สอง ชั้นเนาะ เริ่มจากด้านล่างก่อน ตัวด้านล่างเนี่ยก็จะมีโลโก้ UGREEN สกรีนสวยงาม แล้วก็มีไฟสถานะนะครับ เมื่อคุณชาร์จหรือคุณเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวไฟตรงนี้มันจะติดขึ้นมาเนาะ พลิกมาดูด้านบน ด้านบนเนี่ยก็จะมี Qi ทู สกรีนอยู่สวยงามนะ ซึ่งเป็นมาตรฐานของ Qi Wireless เนาะ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีรู ยู เอส บี ซี หนึ่ง ช่องที่เป็นตัวจ่ายไฟเข้านะครับ ก็คือเสียบไฟเข้ามาตัวนี้ อันเนี้ยที่ถ้าให้แนะนำเลยก็จะแนะนำให้ใช้คู่กับอะแดปเตอร์ที่เป็น สามสิบ วัตต์ขึ้นไป เพื่อการจ่ายไฟที่มันจะเสถียรหน่อยเนาะไม่ได้มีปัญหาเรื่องจ่ายไฟไม่พอนู่นนี่นั่นเนี่ยสามสิบ วัตต์ขึ้นไปใช้ได้แน่นอนนะครับกับเจ้าตัวนี้อืมซึ่งก็จะเหมาะกับเจ้าตัว UGREEN UNO สามสิบ วัตต์ตัวนี้เลยนะที่เพิ่งพูดไปเมื่อกี้นี้เนาะมาดูด้านข้างอีกด้านหนึ่งจะมี ยู เอส บี ซี นะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นขาจ่ายไฟออกจะใช้ไว้สำหรับจ่ายตัว Smart Watch เนาะทีนี้พอมันเป็น สอง ชั้น มันก็จะสามารถดึงขึ้นได้ถูกไหมอ่ะพอมันดึงขึ้นเนี่ยไอ้เจ้าตัวแท่นตัวนี้นะมันจะสามารถกางได้ประมาณ เจ็ดสิบ องศาตามที่เขาเคลมไว้เนาะแต่เมื่อคุณใช้คู่กับสมาร์ทโฟนอย่างเช่นตัว iPhone นี้พอคุณแปะเข้าไปแล้วเนี่ยมันเป็น MagSafe มันจะสามารถหมุนยังไงก็ได้เลย มันก็ยังชาร์จอยู่ดีนะครับ แต่ถ้าคุณใช้กับพวกสมาร์ทโฟนที่เป็นตัว Android เนี่ยที่มันไม่มีตัว MagSafe เนี่ยแนะนำว่าให้วางแท่นเป็นอย่างนี้นะ เพราะว่ามันมันจะไม่มีแม่เหล็กเนาะ ยกเว้นว่าคุณไปใช้เคสแม่เหล็กแปะเพิ่ม ตรงแท่นด้านล่างตรงนี้ก็จะมีในส่วนของหลุมสำหรับชาร์จตัวพวกหูฟัง True Wireless นะตรงนี้หนึ่งรูเนาะ พับลงไปปุ๊บอ่ะมันก็จะพับเก็บได้ ซึ่งขนาดเห็นไหมว่ามันไม่ได้ใหญ่มากเนาะ ขนาดเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของทรงลูกบาศก์ขนาดเนี่ยมันจะประมาณหกเซนคูณหกเซน สูงเนี่ยประมาณสี่เซนเนาะ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบสอง กรัม เป็นน้ำหนักที่พอเหมาะกับการที่สมมติว่าคุณตั้งชาร์จเจ้าตัวสมาร์ทโฟนของคุณเนี่ย แล้วมันจะไม่ล้มลงไปง่ายๆเนาะ เพราะมันมีฐานเนี่ยมันค่อนข้างแข็งแรงประมาณนึงเลย ตัวดีไซน์ต่างๆเนี่ยของเจ้าตัวนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ทีนี้เรามาดูการใช้งานการชาร์จของมันแล้วกันเนาะ อย่างที่เราบอกไปเลยเมื่อกี้นี้ว่าคุณใช้ที่เป็นสมาร์ทโฟน iPhone ที่มี MagSafe อยู่แล้วเนี่ย iPhone สิบสาม Pro Max ก็มีเนาะ แปะเข้าไปแล้วเนี่ย เนี่ยมันจะอยู่เลย แล้วก็จะขึ้นเป็นตัวชาร์จของตัว MagSafe เนี่ยสูงสุดได้กำลังไฟอยู่ที่ สิบห้า วัตต์นะครับ แต่ว่าถ้าคุณใช้สมาร์ทโฟน Android เนี่ย มันจะจ่ายไฟสูงสุดตามสเปคของเขาจริงๆแล้วเนี่ย มันจะจ่ายไฟสูงสุดได้ที่ ยี่สิบ วัตต์ แท่นด้านล่างที่เป็นแท่นสำหรับชาร์จ หูฟัง True Wireless เนี่ย ตัวนี้จะจ่ายไฟสูงสุดได้ ห้า วัตต์นะครับ ซึ่งก็เป็นมาตรฐานอยู่แล้วที่สำหรับหูฟังที่มันไม่ได้ต้องการไฟกำลังสูงมาก หูฟัง AirPods อะไรเงี้ยชาร์จได้สบายๆเนาะ ด้านข้างตรงนี้ ยู เอส บี ซี อย่างที่เราบอกไปเลยว่าเหมาะสำหรับการที่จะชาร์จ Smart Watch เพราะว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันจ่ายไฟได้แค่ ห้า วัตต์นะครับ ห้า วัตต์เนี่ยมันชาร์จ iPhone ก็คือชาร์จช้ามากอะ่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะการชาร์จเนี่ยมันจะเหมาะกับพวกชาร์จ Smart Watch มากกว่า อย่างเช่น Apple Watch หรืออะไรเงี้ย เออเอาสาย ยู เอส บี ซี ของ Apple Watch มาเสียบก็ได้เลยนะ อันนี้ชาร์จได้เลย แปะปั๊บก็ชาร์จได้ทันทีอืมซึ่งอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้เลยว่าไอ้เจ้าตัวนี้ต้องการอะแดปเตอร์ที่เราแนะนำว่าขอตัวจ่ายไฟที่มากกว่า สามสิบ วัตต์ขึ้นไป เพราะว่าเพื่อให้มันเนี่ยจ่ายไฟให้กับทุกอุปกรณ์ได้เพียงพอนะครับอืมหลักๆก็จะประมาณนี้แหละการใช้งาน ทีนี้เรามาสรุปการใช้งานเจ้าสองตัวนี้กันเลยแล้วกันเนาะ แพ็คแรกก็คือแพ็คตัว UGREEN UNO นะครับ ตัว หกสิบห้า วัตต์ แล้วก็ สามสิบ วัตต์ RoboGaN Fast Charger เนาะ อีกตัวหนึ่งก็คือเจ้าตัว UGREEN ทู in วัน Magnetic Wireless Charger คู่นี้เราว่าจริงๆแล้วมันสามารถใช้คู่กันได้ work มากนะครับสำหรับสายท่องเที่ยวเนี่ยเราว่าเอ้ยมัน work นะ ตรงที่ถ้าสมมติว่าคุณซื้อตัว สามสิบ วัตต์มานะครับมันจะมี ยู เอส บี ช่องเดียวถูกปะเราพกสายอีกหนึ่งเส้น แล้วคุณไปท่องเที่ยวต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยเออหรือไปต่างจังหวัดก็ได้ แล้วคุณอยากพกแค่นี้แต่คุณพกไปคู่กับเจ้าตัว Magnetic Wireless เนี่ยคุณจะสามารถชาร์จได้ สอง อุปกรณ์เป็นอย่างน้อยเนาะก็คือชาร์จตัวสมาร์ทโฟนได้แล้วก็ชาร์จหูฟังคุณได้ หรือถ้าคุณพกตัวสายได้อีกสักเส้นหนึ่งชาร์จตัว Smart Watch เนี่ยคุณก็สามารถชาร์จ Smart Watch ได้อีกหนึ่งช่องนะครับ โดยที่คุณใช้อะแดปเตอร์แค่ตัวเดียวเอง สะดวกดีต่อการพกพาออกไปใช้การท่องเที่ยวการข้างนอกอะไรเงี้ยที่เรามองว่าเอ้ยไม่ได้อยากพกเยอะมาก อยากพกเซตเล็กๆ อันนี้โอเคเลย ในกรณีที่ใช้เดี่ยวๆ อยู่บ้านหรืออยู่ออฟฟิศอะไรเงี้ยนะครับที่ไม่ได้กังวลเรื่องเอ้ยมันจะมีสายเยอะสายพลุงพลังหรือเปล่าอะไรเงี้ยตัว หกสิบห้า วัตต์ หนึ่ง ตัว คุณสามารถชาร์จโน้ตบุ๊กที่เป็นสายทำงานได้ ชาร์จ iPad ชาร์จแท็บเล็ตแล้วก็ยังชาร์จสมาร์ทโฟนไปพร้อมๆกันได้อะสำหรับเจ้าตัว หกสิบห้า วัตต์อันเนี้ย work มากนะครับชาร์จเร็วมากๆด้วยอันเนี้ยมีสถานะหน้าจอที่ทั้งสองตัวน่ารักมากนะครับหลักๆก็น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับราคาของเจ้าตัวเซตนี้เนาะเริ่มจาก Uno ก่อนละกันเนาะ Uno สามสิบ วัตต์เนี่ยราคามาตรฐานที่เราเห็นเนี่ยมันจะอยู่ประมาณแบบช่วงประมาณพันบวกลบ แล้วก็เจ้าตัว หกสิบห้า วัตต์เนี่ยที่เห็นนะหลักๆมันจะอยู่ประมาณแบบ สองพัน บวกลบ แต่ว่าถ้าคุณไปเจอช่วง Double Day Payday ของแอปฟ้าแอปส้มแอปเขียวแอปม่วงอะไรต่างๆนานาเนี่ยคุณอาจจะเห็นราคาเจ้าตัว สามสิบ วัตต์เนี่ยต่ำกว่า เจ็ดร้อย บาทได้สบายๆนะครับแล้วก็เจ้าตัว หกสิบห้า วัตต์เนี่ยต่ำพันเนี่ยก็มีมาแล้วเนาะถ้าคุณได้มาในราคานั้นเนี่ยมันจะเป็นเซตที่แบบโอ้โหโคตรคุ้มค่าราคาดีมากๆนะครับที่สำคัญคือทั้งเซตเนี้ยรับประกัน สอง ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหมันจะคุ้มค่ามากนะครับถ้าคุณได้มาในราคาช่วง Double Day เนาะเช่นเดียวกันกับเจ้าตัว ทู in วัน Magnetic Wireless เนาะก็คือไอ้เจ้าตัวเนี้ยราคาที่เห็นเนี่ยจะอยู่ในช่วงประมาณแบบ สองพัน แต่ถ้าเป็นช่วง Double Day Payday หรืออะไรเงี้ยจะเจอมันได้ในราคาแบบพันบวกลบ ซึ่งคุ้มค่ามากนะครับเจ้าตัวเนี้ยเออวัสดุดีแล้วก็ได้ประกัน สอง ปีด้วยของ UGREEN เนี่ยโอเคเลย หลักๆ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะถ้าใครอยากได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้ด้านใต้นะครับก็สามารถไปช็อปผ่านตัวลิงก์ด้านใต้ได้นะเออช่วยเพื่อที่จะสนับสนุนกับช่องเราไปด้วยเนาะถ้าใครมีคำถามยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะพยายามหาคำตอบมาให้เนาะเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีของ UGREEN อีกหนึ่งตัวนะครับซึ่งเป็นตัวที่เราค่อนข้างประทับใจอีกหนึ่งตัวเหมือนกันเดี๋ยวจะเป็นอะไรเนี่ยรอติดตามได้เลยเร็วๆนี้แน่นอนนะครับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ไปละสวัสดีครับบ๊ายบาย